หูฟัง in-ear ดีๆนะครับ เพื่อเอาไว้เล่นเกม FPS ฟังเสียงฝีเท้าในเกมชัดๆ แนะนำตัวนี้เลยครับ RAZER HAMMERHEAD V2 เป็นหูฟังขนาดเล็กมีไมโครโฟนในตัว ใส่สบายไม่ปวดหูเหมือนหูฟังใหญ่ สามารถใช้งานได้ทั้งมือถือและ computer ครับมาดูตัวแพ็กเกจกันบ้างนะครับ เป็นแบบนี้เลยครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ driver เนี่ยขนาดใหญ่พิเศษเลยนะครับ 10มิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นนี่แบบเสียงเบสเสียงกลางเนี่ยมาเต็มๆเลยนะครับ พวกสายอะไรอย่างเงี้ยก็ดีไซน์ใหม่หมดนะครับ เป็นแบบสายแบนข้อดีของสายแบนก็คือสายมันไม่พันกันครับ เวลาที่เราขยุ่มสายเก็บสายนะครับ เปิดออกมาก็จะเจอแบบนี้ครับ มีลายเซ็น CEO มีสติกเกอร์ มีคู่มืออะไรให้ครับ นี่เขามีกระเป๋าแบบพกพาให้ด้วยนะครับ ใครเดินทางบ่อยๆเนี่ยคงชอบเลยนะฮะ มี จุกยางนะครับ ให้เราสามารถเปลี่ยนได้อีก 6 อันนะครับ เพื่อให้เข้ากับรูหูเรานะครับ แล้วก็มีสายแปลงนะครับ ตรงนี้สำหรับใครที่ไปใช้กับ computer นะครับ ก็สีเขียวเนี่ยเอาไว้ต่อกับหูฟังนะครับ แล้วก็สีแดงเนี่ยต่อกับไมโครโฟนครับ มาดูตัวหูฟังกันนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ Razer เห็นไหมครับตรงนี้นะฮะหูฟังเนี่ยเป็นแบบ จุกยาง 2 ชั้นนะครับ เพราะฉะนั้นรับรองได้ว่าตัดเสียงรบกวนสนิทแน่นอนครับ แล้วก็ของเขาเนี่ยจะมี สัญลักษณ์นะครับ Razer ตรงนี้หมดเลยนะครับ นี่มี Razer นะฮะ นี่ก็มีนะครับ ตรงนี้เป็นไมโครโฟนนะครับ ไมโครโฟนกับปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ แล้วก็สามารถปรับตัวสายให้พอดีได้นะครับ แจ็คเสียบเนี่ยนะครับเป็นแบบ 3 ขีดนะฮะก็จะมีไมค์ในตัวเลยนะครับ เสียบกับมือถือได้เลยครับ สายของตัวหูฟังที่เป็นลักษณะแบนแบบนี้ ข้อดีคืออะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆ เวลาที่เราเก็บสายนะครับ ขยุ่มขยุ่มแบบเนี้ย มันจะไม่พันกันครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อลองไปทำกับสายกลมดูครับ นี่เห็นไหมฮะไม่พันกันครับ สายยาวกำลังดีเลยครับ ผมวัดดูแล้วได้ประมาณ 1.3 เมตร แล้วก็กระชับกำลังดีครับ วิธีดูซ้ายขวาง่ายๆเลยดูที่ไมค์ครับ ไมค์จะอยู่ข้างขวาครับ เสียงกลางเสียงเบสมาเต็มเสียงฝีเท้าชัดเจนมากครับ เดี๋ยวมาลองไมค์กันไมค์เนี่ยผมจะไว้ที่ระยะนี้นะครับ
เสียงที่ได้ยินอยู่นี้นะครับก็เป็นเสียงของไมโครโฟนของหูฟัง RAZER HAMMERHEAD Pro V2 ไมโครโฟนไม่ได้ดึงเข้ามาใกล้ปากนะครับเดี๋ยวผมจะลองดึงเข้ามานะฮะถ้าดึงเข้ามาเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ
TikTok Shop เนี่ยจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ มีส่วนลดสำหรับคนที่ซื้อครั้งแรกเนี่ยเหลือราคาเพียง 649 บาทเท่านั้นนะครับ จากราคาเต็ม 899 บาทนะครับ และยังมีคูปองส่วนลด 100 บาทจากทางร้านอีกนะครับจำนวน 50 คนแรกนะครับที่สั่งซื้อไปนะครับ ถ้าเพื่อนสนใจเนี่ยสามารถกดได้ที่ตะกร้าสีเหลืองเลยครับ สินค้าตัวนี้ส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ